มีชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทยนะคะทำคลิป viral ค่ะ โยนสินค้า Apple ทิ้งทุกอย่างเลยนะคะ โดยคลิป viral นี้มีผู้ชมเกือบ สอง ล้านวิวแล้วทั้งๆที่เพิ่งลงไปแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ โดยเขาได้ตั้งชื่อคลิปนะคะ ว่าการโฆษณาของ Apple ในประเทศไทย แล้วก็ใส่เครื่องหมายผิดค่ะ โดยในคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือเห็นภาพยนตร์โฆษณาของ Apple นี่แหละค่ะ หลังจากดูเสร็จปุ๊บนะคะ ปิดโน้ตบุ๊กเลยค่ะ ยี่ห้อ Apple โยนใส่ถังขยะเลย หลังจากนั้นค่ะ แฟนของเขาก็ใช้โทรศัพท์ iPhone เหมือนกัน เอาไปใส่ถังขยะนะคะ พอรู้ว่าในบ้านยังมีมือถือ iPhone อีกเครื่องหนึ่ง ก็เลยแอบหยิบมาเล่นค่ะ พอเห็นปุ๊บก็โดนริบค่ะ ชี้ให้ดูนะว่าเนี่ยยี่ห้อ Apple เอาใส่ถังขยะให้หมดเลย หลังจากนั้นค่ะ ก็เดินออกไปแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถุงขยะสีดำด้านนอก โดยมีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ เขาบอกว่านำ iPhone iPad เนี่ยไปแลกเป็นส่วนลด Samsung ได้นะ แต่ก็มีคนมาตอบค่ะ จะไป Samsung ก็เกลียดเกาหลีเข้าไส้ เหยียดไทยขนาดนั้นไม่อยากจะใช้ทั้งสองยี่ห้อนี้เลย บางคนก็บอกไม่เข้าใจเลยว่า Apple เนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ ทำไมต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยดูแย่ด้วย แล้วมาดูกันนะคะ มีอีกคลิปหนึ่งเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันค่ะ ชื่อช่องว่า Kelly Travel นะคะ บอกว่านี่เป็นความคิดเห็นของฉัน ช็อป Apple Store ที่ดีที่สุดในโลกนี้ อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละ มาดูสิ ฉันจะโชว์ให้คุณเห็นร้าน Apple Shop แบบพาโนรามาเต็มรูปแบบ โดยช็อปนี้ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร บางคนคงจะไม่เคยเห็นสาขานี้มาก่อน ซึ่งแน่นอนแหละก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาตั้งช็อปใน Apple แต่ดูโฆษณาที่ทำในเมืองไทยสิ ทำไมถึงแบบออกมาแบบนั้นก็ไม่รู้ ดูนะ บรรยากาศภายในร้านตกแต่งอย่างแบบสวยหรูอลังการเลย เขาบอกว่าขนาดในร้านเนี่ยทั้งหมดเป็นสแตนเลสเลยนะ โดยเขาก็ได้บรรยายนะคะว่าขั้นตอนในการตกแต่งบันไดแบบเนี้ยเป็นสแตนเลสอย่างดี น่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเหรียญต่องานชุดนี้ และเขาก็บอกว่ามาดูกันเถอะ ฉันจะโชว์ให้คุณเห็นว่าน่าจะมีมูลค่าถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ทุกๆอย่างที่นี่ตกแต่งได้แบบ perfect มากๆเขาบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยสแตนเลสน่าจะอยู่ที่ราคาต่อชิ้นนะ สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ โดยตัวร้าน Apple Store นะคะอยู่ที่ชั้น สอง ห้างไอคอนสยาม เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คระดับโลกที่มีมูลค่ากว่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านเลยค่ะ เขาบอกว่านี่แหละเป็นช็อปของ Apple ที่เป็นตัวแทนความรุ่งโรจน์ของประเทศไทย อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดยก่อนหน้านี้นะทางด้านประธานอาวุโสค้าปลีกของ Apple เนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงค่ะว่ากรุงเทพเป็นศูนย์กลางทางด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีลูกค้า Apple หลายล้านคนช็อปที่ไอคอนสยามจะมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญคอยรับบริการและให้ความช่วยเหลือลูกค้าทั่วโลก โดยช็อป Apple จะมีไฮไลท์ตัวร้านหันหน้าออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาออกแบบเป็นกระจกใสทั้งหมดและบริเวณกลางร้านค่ะ ก็ได้มีการออกแบบให้เป็นโซนที่ Apple นี่เรียกว่า The Forum เป็นที่จัดกิจกรรม Today at Apple จะมีจอขนาดใหญ่ พร้อมกับความละเอียดถึง หก เค โดยมีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยก็อยากจะทิ้ง Apple ไปให้หมดเลยนะ แต่ว่าซื้อมาก็แพงอะ่ะ ขอใช้ให้แบบจะเจ๊งก่อนละกันแล้วค่อยเปลี่ยนเครื่องใหม่ โดยมีคนมาพูดถึงคอนเทนต์ที่ทิ้งสินค้าทุกๆอย่างในเครือ Apple ลงถังขยะนะคะ เขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบดูแล้วยิ้มนะ จะทิ้งก็ไม่ทิ้ง ถึงแม้ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ออกมาปกป้องประเทศไทยก็เถอะ พูดจริงๆ จะทิ้งก็ไม่ไหวใส่ถังขยะแต่วางซะเบาใช่โดยมีหลายคนมาบอกนะคะ บอกว่าถ้าแน่จริงต้องโยนแล้วก็เททิ้งลงถังขยะเลยครับ อย่าโยนเบาขนาดนี้ เดี๋ยวจะไม่สมจริง บางคอมเมนต์บอกทิ้งเสร็จแล้วก็ตามไปเก็บสิครับรออะไร บางคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณค่ะที่ชาวต่างชาติเนี่ยเห็นค่าของเมืองไทย แต่ว่าไม่ต้องทิ้งหรอกของมันแพงตรงนี้ก็เข้าใจค่ะ บางคนก็มองว่าถึงเวลาที่ iPhone เนี่ยอาจจะกลับไปอยู่ที่จุดต่ำสุดแล้วนะ ขึ้นได้ก็ลงได้ง่ายๆนี่แหละทำตัวเองแท้ๆ โดยมีคอมเมนต์จากผู้ที่ใช้ชื่อว่า ดี อี นะคะ เขาบอกว่ายังไงก็ไม่ตกแน่นอน หุ้น Apple เนี่ยยังดีอยู่เลย เป็นสาวก vivo นะ แต่ว่าพูดได้เลยว่า Apple เนี่ยไม่น่าจะตกต่ำแน่นอน เพราะว่าการตลาดเขาดีจริงๆ คนไทยทำให้เป็นกระแสอยู่ ยังไงพวกสาวก Apple ก็ยังซื้ออยู่ดีแหละ ในความคิดเห็นของเขานะ บางคนก็มองว่าโฆษณายังไงให้คู่แข่งเนี่ยเขาขายดีกว่าตัวเองแล้วก็มีคนมาแซวบอกว่าแหมที่ทำคลิปทิ้งลงถังขยะเนี่ยเวลาทิ้งออกจะถนอมนิดๆนะครับ โดยเจ้าของคลิปมาตอบเองเลยนะคะ บอกว่าเรารักประเทศไทยมากเช่นกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าคนไทยพอตอนจบเห็นว่าเป็นต่างชาติโอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สนับสนุนเมืองไทย โดยหลายๆคนนะคะคอมเมนต์ว่าแหมทิ้งเบาจังเลยนะเบาเกินไปหรือเปล่า แต่ว่ามีคนมาตอบให้ค่ะบอกว่าไม่ต้องทิ้งใช้ต่อไปก็ได้เข้าใจว่าของแพง บางคนก็มาถามค่ะ ว่าทิ้งที่ไหนครับ จะขอพิกัดบ้านแล้วก็ตามไปเก็บที บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละเป็นตัวแทนของประเทศใช้ต่อได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่ซื้ออีกแล้ว โดยมีผู้มาคอมเมนต์นะคะบอกว่ารักเมืองไทยมาก ซึ่งครีเอเตอร์ท่านนี้ก็บอกค่ะว่าเราก็รักเมืองไทยเหมือนกัน เป็นประเทศที่สวยที่สุด บางคนก็มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าถ้าเกิดเป็น สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยจะไม่ว่าเลย โดยเจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะว่าใช่เห็นด้วยเลย ตอนนี้เวลาใช้ก็ต้องแอบๆหน่อย ถือแล้วก็แอบอายอ่ะ ต้องหลบๆใช้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบคุณชาวต่างชาติที่เข้าใจแล้วก็รักเมืองไทยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยนทิ้งเหมือนกันไม่อยากจะใช้ต่อและ iPhone แต่ว่าตังค์มีน้อยก็เลยต้องทนใช้ไปก่อน บางคนบอกว่าโอ้โหคลิปนี้ทำถึงจริงๆ ทิ้งลงถังขยะเลย แต่ว่าวางเบาๆ หลังจากนั้นแอบเก็บคืนขึ้นมา เพราะว่ากลัวพังแน่ๆเลย บางคอมเมนต์บอกว่าวางเบาขนาดนั้นเนี่ยถึงขนาดต้องทิ้งเลยครับ มือนี่เบาๆ จะเลิกใช้เนี่ยไม่ว่าหรอก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องทิ้งก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะทิ้งจริงๆ แล้วก็บอกนะ จะได้ตามไปเก็บ บางคอมเมนต์นะบอกว่ารู้สึกแบบว่าตื้นตันมากๆที่ชาวต่างชาติหลายๆคนเนี่ยมาโต้แทนคนไทยว่าจริงๆเนี่ยเมืองไทยไม่ได้เป็นแบบนั้น ชัดเจนมาก ขอบคุณชาวต่างชาติจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าทำแบบเนี้ยเอาใจไปเลยครับได้ใจสุดๆ ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ Apple จะออกมาลบโฆษณาที่เป็นดราม่าไปแล้วนะคะ โดยมีผู้ออกมาสรุปข่าวว่านี่คือซีรีส์ Apple at Work ที่ออกอากาศบน YouTube ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมระยะเวลาในการออกเผยแพร่ก็ประมาณสิบกว่าวัน แต่ล่าสุดนั้นมีปัญหาอย่างหนัก โฆษณาดังกล่าวก็เลยถูกถอดออกไป นอกจากนี้ก่อนหน้าที่จะมีการลบโฆษณาเนี่ยก็มีการปิดคอมเมนต์นะคะ ไม่ให้ใครเข้ามาคอมเมนต์ในโฆษณาเลย จนหลายๆคนค่ะในสื่อโซเชียลก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าตอนนี้เนี่ย Apple ได้ปิดคอมเมนต์ทุกๆช่องทาง ไม่ให้คนเข้าไปพูดถึงโฆษณาที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ โดยมีการออกมาพูดถึงนะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยโฆษณาเรื่องนี้เนื้อเรื่องของทางทีมเป็นการพูดถึงการเริ่มต้นเดินทางธุรกิจในต่างประเทศ ซึ่งก็คือประเทศไทยเป็นประเทศแรก โดยจะต้องมีการแข่งขันกับเวลา แล้วก็มีการกำหนดระยะเวลาที่จะต้องเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เรียกว่าเหมือนกับภาพยนตร์เนี้ยแสดงให้เห็นท่ามกลางความเร่งรีบและความคึกคักของประเทศไทย แต่ว่ากลับเสนอความท้าทายในสถานที่ทำงานยุคใหม่ อยากจะให้ออกมาในแนวตลกขบขันโดยเขาบอกว่าในโฆษณาชุดนี้อยากแสดงให้เห็นการผสมผสานระหว่างการใช้ Mac iPhone iPad และ Vision Pro ที่สามารถช่วยให้การทำงานต่างๆในราบรื่น แล้วก็ชนะอุปสรรคต่างๆได้ทั้งหมด รวมถึงการแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple ได้ทำการปิดช่องว่างทางด้านภาษา โดยสื่อได้มีการเปิดเผยออกมาค่ะว่าทาง Apple เนี่ยเขามั่นใจว่าโฆษณาภาพยนตร์ชุดที่ผ่านมาเนี่ย Apple จะเป็นแพลตฟอร์มที่แสดงให้เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับนักธุรกิจและนอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับนักธุรกิจสำหรับทำงานทั้งในสำนักงานและระหว่างการเดินทาง แต่ว่าโฆษณาที่ออกมานะคะกลับแสดงให้เห็นว่าไม่ได้สะท้อนถึงภาพลักษณ์ที่แท้จริงของประเทศไทยเลย แต่กลับเกิดกระแสลบ ซึ่งในที่สุดค่ะ เขาบอกว่า Apple เนี่ยได้ออกมาแถลงขอโทษแล้วก็ยอมถอดโฆษณาชุดนี้ออก รวมถึงยุติการแพร่ภาพบนช่องทางต่างๆทั้งหมด ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะมีหลายคนออกมาเรียกร้องบอกว่าไหนคือจดหมายทางการที่ Apple เนี่ยได้เขียนออกมาขอโทษยังไม่เห็นเลย มีแต่ว่าสื่อเนี่ยมาเขียนกันเองว่า Apple เนี่ยยอมขอโทษ แต่ที่เห็นชัดๆ ก็คือมีการลบคลิป แล้วก็ปิดโฆษณาไปแล้วเท่านั้นเอง